ครับ พี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้เมาแคนครับ คีย์ E flat หรือว่า D sharp D sharp ก็เอื้อน E flat ก็เอื้อนนะครับแคน แพ สิบ สิบครึ่งพุ่นละนะครับ ครับ ฟังเสียงครับ ครับท่านใดสนใจแคนติดต่อทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ